เมื่อ เออ คนที่ทำอาชีพต่างๆได้ทำการ เออไม่ใช่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ และนี่ก็คือเมื่อคนที่ทำอาชีพต่างๆเนื่องจากสถานการณ์โควิดเขาเลยไม่สามารถไปทำงานได้จริงๆเขาก็เลยต้องมาทำที่บ้านและถ้าเกิดได้ยิน เสียงฝนตกก็ขออภัยด้วยนะคะที่จริงอ่ะที่เห็นภาพนี้ก็เพราะว่าอัดไปแล้วเอาแป๊บนึงแต่ไฟล์มันหาย อ่ะโอเคเอ้ยกดผิดขอโทษขอโทษ แป๊บแป๊บแป๊บ โอเค เราควรจะเริ่มมันยังไง โอเค let's go และนี่ก็คือคนออกแบบแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคต่อและนี่ก็คือคนถ่ายรูป คนให้คนอีกคนหนึ่งเก๊กค่ะโอเคเริ่ม โอเคคุณคุณคูคีคุณคุกคี ยืนแบบนี้นะครับได้ค่ะ โอเคนะครับ โอเค อืมประมาณนี้นะครับกางปีกนิดนึง โอเคงั้นละครับถ่ายได้ แชะ แป๊บแป๊บแป๊บเอฟเฟกต์มันต้องเหมือนจริงถ่ายได้แชะ อ้าวเออ <laughs> โอเคกลับบ้านได้ครับโอเคค่ะโอ้ยกดผิดแล้วขอโทษขอโทษ sorry sorry I'm sorry I'm เอ้ยเดี๋ยวนะนี่มันแบบของชีวิตจริงแล้วกันงั้นเอาไว้ว่าจำลอง อาชีพ อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ในเกมก็แล้วกันอ่า let's go แล้วนี่ก็คือคนตัด โอเค ปิ๊ก ปิ๊กเสียงกรรไกรตัดผมได้แบบแอลเปียก ตัดผมใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ค่ะยี่จะได้ไปเดินแฟชั่นแล้วฮุเร่ โอเคแค่นี้ก่อนและนี่ก็คือนักเต้นระดับมืออาชีพ อ้าวขอเพลงหน่อยจังซี่มันจังซี่มันต้องถอยมีเปล่าไม่มีมีแต่ว่าไงแบบแบบแบบ มีแต่ว่าไงสายย่อเยอะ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 โอ้ยทำเอฟเฟกต์ไม่ได้ และนี่ก็คือคน ตรวจวัดไข้ สามสิบหกองศาค่ะเข้าได้ค่ะ ลืมกดปักปอบไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนคงไม่เป็นไม่คิดอะไรกับสิ่งนั้นใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เข้าได้ แล้วนี่ก็คือคนเต้นข้างถนน โจตึงตึงอ่ะโจจึงตึงมันร้องยังไงนะ โอ้อ่ะคือมือสิกอ่ะอ่ะอ่ะโอเคจบแค่นี้แล้วค่ะบายบุย ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะโอ้ยกดกระดิ่งก็จะดีมากเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บคลิปต่อไปจะเป็นอะไรติด